ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ที่เคารพกับผม นายเจริญ เส้งรุ่นนายกเทศบาลตำบลท่ามิหรำในนามของประชาชนตำบลท่ามิหรำมีความยินดีและ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ในโอกาสมาเป็นประธานพิธีเปิดประชุมเสวนาเครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน เรื่องบทบาทของศิลปินพื้นบ้านในการรักษาเอกลักษณ์ และส่งเสริม เมืองศิลปะด้าน การแสดง พื้นบ้านจังหวัดพัทลุงวันนี้ กับผมขออนุญาตรายงานสภาพทั่วไป ของตำบลท่ามิหรำพอสังเกตดังนี้ตำบลท่ามิหรำประกอบด้วย10หมู่บ้าน มีครัวเรือน 2,232 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 5,257 คน โดยมีนายโสพลใจศรีเป็นกำนันตำบลท่ามิหรำนายอำนวยเส้งรุ่นอดีตกำนันตำบลท่ามิหรำ และเป็นสมาชิกสภาจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายทรงศักดิ์เรืองจันทร์ เป็นประธานสภา ตำบลท่ามิหรำตำบลท่ามิหรำมี สภาพ สถานที่สำคัญ ในตำบลได้แก่ศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุง โรงเรียนประถม ศึกษา จำนวน2แห่ง มีวัด4แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวน1แห่งกศน.จำนวน1แห่ง ในโอกาสนี้กับผมนายเจริญ เส้งรุ่นนายกเทศบาลตำบลท่ามิหรำ และประชาชนตำบลท่ามิหรำขอ ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง คณะศิลปะพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดี ขอบคุณครับ